ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ตำราโบราณ ตายายท่านเคยบอก โรยเกลือรอบบ้าน ดึงดูดโชคลาภ ขับไล่สิ่งชั่วร้าย ภูตผีไม่กล้ำกลาย ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าวิถีชีวิตของคนไทยเรา ตั้งแต่ครั้นโบราณ ผูกพันกับความเชื่อหลากหลาย และหนึ่งในนั้นก็คือเกลือ ซึ่งตามความเชื่อโบราณ ผู้เฒ่าผู้แก่นั้น ได้บอกว่า เกลือถือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์ และนำความโชคดีเข้ามาในบ้าน ปู่ย่าตายายท่านว่า ใช้เกลือโรยรอบบ้าน จะช่วยดึงดูดโชคลาภ และช่วยขับสิ่งชั่วร้าย ภูตผีไม่กล้ากล้ำกลาย และวันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆของคนโบราณ อันเกี่ยวกับเรื่องของเกลือมาฝากกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ในสมัยโบราณแต่ก่อนนั้น เกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายได้ ซึ่งคนโบราณเรียกว่า โดนลมเพลมพัด และเกลือก็สามารถล้างอาถรรพ์ สามารถกำจัดภัยได้ตามความเชื่อ เชื่อว่าเป็นภัยที่มองไม่เห็น โดยจะมีอาการหนาวๆร้อนๆ ครั้นเนื้อครั้นตัว เหมือนจะเป็นไข้ แต่คนโบราณเชื่อว่า นั่นเกิดจากคุณไสย หรือบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น และผู้เฒ่าผู้แก่จึงได้แนะนำให้ใช้เกลือเม็ด เกลือป่น เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายนั้น ครับ ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนี้มีอยู่ว่า เกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายได้ อย่างเช่นในสมัยโบราณ หากมีการไปงานศพ เมื่อกลับจากงานศพมาถึงบ้านแล้ว ก่อนที่จะเข้าบ้าน ก็จะต้องมีการโรยเกลือ บริเวณทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้านได้ หรือเพียงนำเกลือหนึ่งกำมือใหญ่ๆ ละลายน้ำร้อน เสร็จแล้วก็นำมาผสมน้ำธรรมดา ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้เกลือเข้มข้น ที่มีรสชาติเค็มๆในน้ำอุ่น จากนั้นนะครับ ก็อาบน้ำปกติให้สะอาด เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว ก็นำน้ำเกลือดังกล่าว มาอาบราดให้ทั่วตัว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นก็ให้ทิ้งไว้ 3-5 นาที เมื่อครบกำหนดแล้ว จึงล้างออกให้สะอาด อาจจะอาบน้ำฟอกสบู่ และแชมพูสระผมอีกรอบก็ได้ครับ สุดท้ายถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบ ก่อนเช็ดตัว ก็จะยิ่งดีมากเลยครับ ครับตามศาสตร์ฮวงจุ้ยจีนนั้น ก็ได้นำเกลือ มาใช้เกิดประโยชน์เช่นกัน คือการนำเกลือมาช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล โดยบ้านเรือนใดมีปัญหามากๆมีแต่เรื่องราวที่ติดขัด หรือเมื่อเราไปซื้อบ้านมือสอง รถยนต์มือสอง หากต้องการจะล้างอาถรรพ์ที่ไม่ดีเหล่านั้น ก็นำเกลือเม็ดมาให้มากๆหน่อย ผสมกับเศษสตางค์ จะกี่บาทก็ได้ครับ และเมื่อผสมกันแล้ว จึงไปโปรยหว่านให้ทั่วบ้านหรือทั่วรถยนต์ แล้วทิ้งค้างไว้หนึ่งคืน เมื่อตื่นเช้าขึ้นมา จึงมากวาดให้เกลี้ยง ใส่ในห่อผ้าขาว แล้วนำไปไว้วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ก็ได้ ท่านผู้ฟังครับ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนี้ ถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดความโชคดีเข้าบ้านได้ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้อีกด้วย โดยคนจีนถือว่าเกลือนั้น แก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้ อย่างเช่นถ้าฮวงจุ้ยห้องน้ำไม่ดี ก็จะวางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ ส่วนในห้องครัวก็ควรจะมีเกลือ ติดครัวอยู่เสมอ เกลือเหล่านี้ จะช่วยดูดซับเชื้อโรค และความชื้น อันจะทำให้คนในบ้านนั้นสุขภาพแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่างๆอีกมากมายเลยครับ หากบ้านใดมีปัญหารำคาญใจมาก เกี่ยวกับมด ที่ขึ้นมาไต่เกาะเจาะอาหารเกาะเสื้อผ้า กัดเด็กเล็กแดงในบ้าน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ มดมักจะอยู่ตามประตู หน้าต่าง และตู้เก็บของ ถามว่าท่านต้องการกำจัดมันด้วยวิธีธรรมชาติหรือไม่ ครับเกลือนี่แหละ คือทางออกของปัญหานี้ โดยท่านโรยเกลือจำนวนหนึ่ง ในบริเวณที่มดเข้าไปอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในบ้าน หรือในครัวก็ตาม ขณะเดียวกันนั้นการใช้เกลือ ก็ยังช่วยท่านลดระดับความอับชื้น ในครัวเรือนของท่านได้อีกด้วย โดยคุณสมบัติของเกลือนั้น คือสารขัดธรรมชาติสำหรับเงิน ทองแดง และทองเหลือง สิ่งของทุกสิ่งที่อยู่ในครัวเรือน จะต้องมีการทำความสะอาดบ้างเป็นครั้งคราว แน่นอนครับ ว่าของตกแต่งที่ทำมาจากทองเหลืองทองแดงหรือเงินนั้น ก็รวมอยู่ในนั้นด้วย หากท่านไม่บำรุงรักษามันให้ดีพอ สีของเครื่องใช้เหล่านั้น ก็จะหลุดลอกออก ดังนั้นนะครับ ท่านควรจะเลือกใช้เกลือ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ ซึ่งนับว่ามีประสิทธิภาพและง่ายดายเหลือเกิน ซึ่งส่วนผสมของมันก็คือ เกลือและน้ำแอปเปิลไซเดอร์ เมื่อได้ส่วนผสมแล้ว ท่านก็นำมันมาขัดบนพื้นผิวของเครื่องใช้นั้น เพื่อชำระสิ่งสกปรกออกไปได้อย่างง่ายๆครับ และหากท่านต้องการ ฟื้นคืนสีให้กับผ้าม่านและพรมของท่านที่บ้าน ให้ดูเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่ เกลือนี่แหละครับ คือส่วนผสมหลักที่ช่วยท่านได้มาก คือหลังจากซักเพียงหนึ่งครั้ง ท่านจะเห็นผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ตามมา โดยการนำเสื้อผ้า ใส่ลงในน้ำเกลือเข้มข้น ส่วนผสมนี้ จะช่วยให้กำจัดได้แม้แต่รอยด่าง ซึ่งผงซักฟอกก็ยังไม่สามารถทำได้ หากอ่างล้างในห้องน้ำของท่านที่บ้าน ดูเก่า ไม่เงาวับ ท่านก็สามารถทำได้ ด้วยส่วนผสมง่ายๆ ก็คือเกลือและน้ำร้อน โดยท่านสามารถนำมาใช้ในครัว และอ่างอาบน้ำได้โดยตรง มันจะช่วยลดการอุดตัน และกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้ด้วยครับ เกลือจึงเป็นสารทำความสะอาดธรรมชาติ สำหรับบ้านและกระจกรถยนต์ได้เช่นกันครับ โดยนำเกลือ2ช้อนโต๊ะและน้ำอุ่น1แกลลอนมาผสมกัน นำมาใช้ทำความสะอาด และขจัดคราบสกปรกบนกระจก หลังจากที่ท่านทำความสะอาดกระจก ด้วยสิ่งนี้แล้ว มันจะทำให้กระจก ดูเป็นธรรมชาติ และสามารถคงอายุได้นาน ไปช่วงเวลาหนึ่ง ท่านยังสามารถใช้ส่วนผสมเดียวกันนี้นะครับ มาทำความสะอาดกระจกในบ้านได้เช่นกันครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ผิวของท่าน ดูเด็กลงกว่าเดิม หากท่านต้องการฟื้นฟูสภาพผิว ท่านก็ยังสามารถนำเกลือ มาใช้ขัดผิวได้เช่นกันครับ โดยใช้ผสมเกลือกับลาเวนเดอร์ หรือน้ำมันมะกอก หลังจากนำสูตรนี้มาขัดผิวกายท่านแล้ว ควรรอสัก 2-3 นาที ก่อนที่จะใช้น้ำอุ่น ชำระล้างสิ่งสกปรกออกไป ผิวของท่าน ก็จะกลับมาเปล่งปลั่ง และคืนความเยาว์วัยอีกครั้งครับ หากต้องการดูแลรักษาฟัน โดยเฉพาะเมื่อมีปัญหาปวดฟันหรือแผลในปาก เกลือในน้ำอุ่นก็ช่วยได้ครับ แค่ใส่เกลือลงในน้ำ แล้วรอจนเกลือละลายไปเอง แล้วนำมาล้างปากของท่านด้วยสิ่งนี้ และผลที่ออกมา จะทำให้ท่านตะลึงเลยครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เกลือ ยังช่วยขัดให้ฟันขาว และสุขภาพของช่องปากด้วย ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่ายาสีฟันแทบจะทุกยี่ห้อในปัจจุบัน จะมีส่วนผสมของเกลือกันแทบทั้งสิ้น และเพื่อผลลัพธ์อีกช่องทาง ที่จะทำให้ฟันของท่านขาวน่ามอง ก็แค่นำเกลือกับเบกกิ้งโซดามาผสมในปริมาณเท่าๆกัน แค่สูตรนี้เองครับ สามารถนำมาใช้ได้ ไม่ว่าเวลาใดก็ตาม และฟันของท่าน ก็จะกลับมาขาวใสเป็นธรรมชาติอีกครั้ง ท่านผู้ฟังครับ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นความเชื่อ ที่ได้บอกกล่าวเล่าเรื่องมา จากคนโบราณผู้เฒ่าผู้แก่ กับประโยชน์ของเกลือ ที่มีคุณอนันต์หากท่านใช้เป็น ครับ อย่าเพิ่งเชื่อ ถ้ายังไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ดังนั้นจึงอยากให้ลองครับ หากท่านทำแล้วได้ผลและดีจริง ก็ช่วยเผยแผ่แก่เพื่อนๆมนุษย์ อันจะเป็นสะพานบุญได้กุศลต่อไปครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ